ตามต่ออีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะ น้องเพิ่งกดครั้งแรกนะคะ เราประคองกันมาได้ถึงฝั่งนี้ก็ถือว่าน้องเก่งมากๆแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้หัวสิวออกสวย ไม่ระบมผิว พี่กุ้งแนะนำใช้ละลายสิวก่อนมานะลูก มันจะดีมากๆเลยค่ะ เพราะอย่างเคสเนี้ย คือน้องไม่ได้ใช้ครีมมา แล้วผิวมันจะแห้ง พอแห้งอ่ะ หัวมันจะเนิด เนี่ยเห็นไหม หัวมันเนิดนะลูก พอเนิดมันจะกดยาก ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ เดี๋ยวให้กำลังใจน้องนิดนึง เห็นไหมมันมีหัวอยู่ข้างใน แม่อัดคลิปอยู่ลูก แม่อัดคลิปอยู่ ถามว่าไม่ใช้ครีมมาพี่กุ้งก็กดได้ ใช่ค่ะ พี่กุ้งก็กดได้ แต่ว่าการกดอ่ะมันจะยากหน่อย อันนี้ผิวแห้งและหนืด พี่วีบอกว่าถ้าเป็นพี่วีพี่วีท้อเลยใช่ไหมคะ <laughs> นั่นนะคะ แต่ถ้าเจ็บแล้วเกร็งก็มีผลเหมือนที่พี่กุ้งบอกนะลูกนะ เป็นกำลังใจให้กัน พี่กัจจังแม่อัดคลิปอยู่ลูก สู้ๆด้วยกันนะลูกนะ ถ้าผิวน้องไม่หนืดหรือไม่แห้งนะ หัวเปิดแบบนี้พี่กุ้งวางไม้แล้วกดเลยลูก แต่อันนี้คือ หนืดกับแห้งบวกกัน ก็เลยจำเป็นต้องเปิดนะคะ นิดนึงค่ะลูก สู้ด้วยกันนะลูกนะ น้องอยากซื้อไหมลูก น้องไปอุดหนุนยายสิ อ่ะ เดี๋ยวพี่กุ้งพอก่อน นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่กุ้งเก็บให้น้องนะ แต่ว่าพี่กุ้งพอในเรื่องของการอัดคลิปก่อน เพราะว่าเลือดจะเยอะไปนิดนึงนะคะ หลังจากที่เคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอ็มสายพืช เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วก็พี่กุ้งจะใช้สีสหายในการปราบสิวนะคะ ตัวที่พี่กุ้งจะใช้ก็คือตัวฆ่าเชื้อนะคะ จะเป็นตัวละลายหัวสิวฆ่าเชื้อสิวทำให้หัวสิวหลวมกดง่าย ตัวครีมยางลบนะคะ จะช่วยป้องกันผิวไม่ให้เป็นแผลไม่ทิ้งรอยจากสิว ตัวน้ำโสมแต้มสิวจะช่วยในเรื่องของสิวอักเสบน้ำเหลืองไม่ดีอย่างเคสน้องเนี่ยค่ะพี่กุ้งแนะนำเลยนะคะ แล้วก็มาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ จะช่วยมาร์กนะคะ ลดการอักเสบการระบมผิวหลังจากการกดสิวค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีคลิปดีๆเดี๋ยวพี่กุ้งกดให้ดูอีกนะ ขอบคุณที่ติดตามกันกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ